พอยกหัวข้อ เอาพอสำคัญมีกันอีกหลายอัน สุดเอื้อนเอ่ยเอาท้องอากาศมาเป็นกระดาษเฉลยยังไม่หมดเลย พระคุณพ่อแม่ ของ เรา
ชื่นใจ
ครับ
แม่ลูกๆที่ตั้งใจฟังซึ้งในพระคุณพ่อพระคุณแม่
ครับผม
เรียกว่าเอียงหูฟังเลยนะ
ครับ
จำได้ไหมลูก
จำก็ได้ไม่เล่า
หลวงพ่อท่านบอกว่า เราเนี่ยกินนมแม่วันละหนึ่งกระป๋อง นมตามะลิ
ครับ
สมมติว่าปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้าวัน
นั่น
กลับไปบ้านลงไปตวงดูสิลูก
เออ
ว่ามัน เยอะขนาดไหน พ่อแม่อาบน้ำให้เราวันละสามครั้ง
วันละสามครั้ง
หรืออาจเอาแค่สามครั้งพอ
ครับผม
กลับไปบ้านลองไปคูณดูสิลูกคูณสามร้อยหกสิบห้า ว่าเป็นจำนวนกี่ครั้ง
ว่าทั้งหมดนี่ทั้งหมดกี่ครั้งกันแน่
เออ ตอนหนึ่งปีนะ
ต่อหนึ่งปี
แต่จริงๆมันไม่ใช่ปีเดียวนะ
ไม่ใช่
โอ้ยอาบไปถึงกี่ขวบแล้ว
กี่ขวบ
จน จนกว่าลูกจะอาบเองได้นั่นแหละ
บางคนก็สามขวบ
บางคนแปดขวบนู่น
โอ้โห ไปโรงเรียนแล้วยังอาบน้ำให้ลูกอยู่เลย
อาบสิ
อ๋อ
นี่ บางทีก็สิบกว่าขวบ
ครับ
<laughs> พอลูกอาบไม่เกลี้ยง
เออ ครับผม
วิ่งผ่านน้ำเฉยๆ
อืม
อันนั้นจำมันนะลูกกลับไปบ้านนี่ฟังเทศแล้วต้องไปกราบเท้าพ่อเท้าแม่ กราบท่านบอกฟังเทศมาซึ้งมากเลย
ลองลองไปจดเขาไว้
ไปจดไว้
ไปจดไว้ว่า เรานั้นเนี่ย พ่อแม่นั้นให้นมให้ข้าวเราเนี่ย ปีหนึ่งกี่ครั้ง
อ่า
ถัวเฉลี่ยวันละสามครั้งก็แล้วกัน
เอาว่าให้เงินมาโรงเรียนเนี่ยกี่บาท
เออ
จดไว้ลูก
จดไว้
จดไว้ทุกวัน จนกว่าจะจบปริญญาตรีนั่นแหละ
ดูซิว่าพ่อกับแม่นั้นให้เราเท่าไหร่
จริงๆพ่อแม่นี้ สะกดคำคำหนึ่งไม่เป็น
อ๋อ
เวลาให้เงินลูกเนี่ย
เป็นไง
เคยถามไหม เหลือไหมลูก
เออ
ตังทอนไม่เห็นมีแล้วลูก
เออ
ไม่เคยถาม
ไม่เคยถามลูก
แต่ถามอีกคำหนึ่ง
ว่าไง
พอไหมลูก
<laughs>
ไม่พอจะได้หามาให้อีก
เออ
เพราะฉะนั้นลูกๆต้องตั้งใจเรียนนะ
อย่างงาน
อ๋อจะได้เป็นลูกที่ดีเหมือนกันหาชาลี
งาน
เขาเชื่อฟังพ่อแม่
อืม
ยิ่งเสียดายว่ามาฟังมัทรี
ใช่
นักเรียนนี้ต้องให้ฟังกันกุมาร
ความจริงต้องกันกุมาร
เอ่อถึงจะเข้ากับ บรรยากาศของวัย
ครับผม
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
การมัทรีก็ฟังได้
เพราะว่าเทศน์แหล่มหาชาตินั้นฟังได้ทุกกัน
อ่าอันนี้เวลามันไล่หลังมาแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวญาติโยมผู้เป็นอ่าอุโบสถสัญจรนี่นะ
อ๋อ
ก็จะได้มีกิจกรรมต่อไปนักเรียนก็จะได้กลับ ไปเรียนต่อ
เออ
ไปถึงหกโมงเย็น
ฮะ โรงเรียน
ไปเรียนพิเศษ
อ๋อเรียนพิเศษอีกใช่ไหม
เออ อย่างนั้น
อืมนึกว่าเลิกหกโมงเย็น
ไม่ได้เรียนแค่นี้ เรียนพิเศษ
อ๋อ นักเรียนบอกโอ้โหอะไรจะเรียนขนาดนั้น
อืม เพราะฉะนั้นให้พรนักเรียนแล้วก็ให้พรคุณครูให้พรญาติโยม
ครับผม
สักหน่อยสิ
ให้ผมให้ใช่ไหม
อ่ะก็เดี๋ยวช่วยกันนิมนต์เลย
ครับผม
นิมนต์มาแล้วเนี่ยต้องใช้ให้คุ้ม ไม่งั้นขาดทุน
<laughs> อ๋อเดี๋ยวมันจะขาดทุน
เอาสิ ครับ
ครับผม <laughs> จะ อวยพร สุนทรประสิทธิ์เป็นภาษา อังกฤษ เน
เดี๋ยว
ว่ากุดลัก ทำไมล่ะ
อะไรนะ
หา
แม่ไม่ได้เจอกันนานนี่ โมสเดิร์นเหลือเกินนี่นะ
ไม่รู้ผมผมฟังอาจารย์โอภาสร้องมา
เอางั้นเหรอ
<laughs>
ผมก็ไปจำเด็กๆเข้ามาอีกทีเอาไหนลองว่าสิอืม
เหรอ จะขออวยพร สุนทรประสิทธิ์ก็เป็นภาษา อังกฤษ
เออ
นี่ว่ากุดลัก
แน่
นายท่านทั้งหลาย จงได้ ประจักษ์นะจงได้ประจักษ์นะให้มีกุดลัก ตลอดเวลา เอากูดมอร์นิ่งดียิ่งยามเช้ามีน้ำมีข้าวอร่อยนักหนา ให้เงินไหลนองนึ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 ง ให้เงินไหลนอง ทองไหลมา ทรัพย์สินเงินตราหลั่งไหล เพิ่มพูนนะพอถึงตอนบ่ายให้เลี้ยวซ้ายและขวาการงานก้าวหน้า
เออ
ไม่มีเสื่อมสู
เป็นไง
ญ เอาเสื่อมสูญกิจการแคล้วคล่องเงินทองเพิ่มพูนกูดอัพเตอร์นูนสะดวกก็สบาย
เหรอ Evening ให้ดียิ่งยามเย็นให้พ่อแม่ได้เห็นลูกลูกสุขใส พ่อแม่ชื่นมื่น ลูกชื่นใจโอ้เย็นยำลำลายอยู่กันพร้อมหน้าตามถึงยามจะนอนนึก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 แน่ถึงยามจะนอนพักผ่อนกายให้กูดในฝันนั้นดี โยมใจ ขอให้ฝันดีโอกันเป็นสีโสภานไม่ยามตื่นมาโอหน้าตาชื่นบาน นะชื่นบานทำการสิ่งใด นะอย่าโซนเสียงขอให้กูดเยียในทุก สถานจันเทศนาเป็นเวลามานานจะขออ้างวสารในการกูดบายและก่อนจบ ลงไปก่อนไกลจากการและญาติโยมทุกท่านเนี่ยจงจำเอาไว้ วัดกลางเพราะมันไม่ไกล ไม่ไกลจะมาจะไปแล้วมันสะดวกเหลือเกินว่าเหลือเกิน เหลือเกินโยมจะมาจะไปก็มันสะดวกเหลือเกินพะเยาเชียงราย ไปได้ กันทุกอย่างเชียงใหม่ลำปางสุโขทัยธานี แพร่นานพะเยาวรถเข้าทุกวันอีกทั้งนครสวรรค์ยังรวมกันแล้วก็อยู่ที่นี่พิษโลกลำพูนและเชิญคุณคุณน้องพี่วัดกลางแห่งนี้สะดวกจังบาย นอนสบายทโยมจะมาฉันเต็มใจต้อนรับ ให้โยมจะกลับกลับคืนเคหาขอเชิญมาพัก มาพักเอากินข้าวกินปลาเชิญเถิดโยมใจ ว่าทุกคน ว่าทุกคนและฉันวันนี้เลยนะชื่ออาจารย์โอภาสเอาฉันนี้เลิศนะชื่ออาจารย์โอภาสรูปร่างไม่หล่ออาภัพจริงหนอรูปร่างฉันนี้ หุ่นมันก็ไม่ละหง มันสอละพงว่านามสกุลชาตรี เอาไปหรือเปล่า
แหม อ๋อจะไม่ละหงมันสารพงษ์ชาตรี
เอาไม่ใหม่เลยเนาะ
เออ
หุ่นไม่หล่อเหลาเหมือนดาราเกาหลี รูปร่างไม่ดีก็แต่น้ำใจนะของฉันไม่ดำไม่เชื่อ